สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนวันนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากินแนวเฮ็ดให้น้ำลายแตกจวดๆจ้าวันนี้หล่าสิพาพี่น้องมากินหอยนางรมทรงเครื่องจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเผานะพี่น้องจ้ารสจัดจ้านหอมห่วยๆจ้าผักเครื่องเคียงบ่มีอย่างไรจ้ามียอดกระถินมีสะระแหน่มีกระเทียมนะพี่น้องจ้าแล้วก็อ่าหอมเจียวนะจ๊ะอันนี้หอยนางรมขนาดเล็กนะคะพี่น้องจ้ามาพี่น้องจวดนำกันมาที่นี่ นำเสนอเมืองหน่วยมัน เมืองโอ้โห พอดีคำมากเลยจ้ะ เข้มข้นมากเลยนะคะซีฟู้ดพริกเผา น้ำลายแตกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผิดทางผิดทาง อืม เขาก็มากจ้ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม ฉ่ำมาก หวาน สดดีจ้ะ แซ่บแห้ง อืม เมนูนี่เชื่อว่าหลายๆคนชอบนะจ๊ะ ใครที่อ่าไม่ชอบกินหอยนางรมดิบกะ พี่น้องเอาไปสะดุ้ง น้ำร้อนนะจ๊ะ สะดุ้งนิดนึงมันก็จะบวมแล้วก็หวานคือกัน
<laughs>
อืม อืม อือหือ แซ่บมากจ้ะ น้ำลายแตกดี เรียกน้ำย่อยได้ดีมาก แต่ว่า พี่น้องจ๋าสอบถามเข้ามาเยอะว่าดูแลสุขภาพและรูปร่างยังไงอีหลาแนะนำเด้อดื่มกาแฟ บี เซเว่น ประจำทุกวันนะคะพี่น้องจ๋าในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลนะคะพี่น้องระบบขับถ่ายนอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยสนิทตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นปวดคอเข้าปวดหัวเข้านะคะที่สำคัญเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวนะจ๊ะลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีแล้วก็กล่องสีแดงกล่องนี้เป็น gift set บี เซเว่น นะคะพี่น้องจ๊ะในกล่องสีแดงนี้จะมีทั้งหมดห้ากล่องกล่องละสิบซองแถมไปอีกหนึ่งกล่องห้าซองมินินะจ๊ะในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะผู้ใดสนใจจะมีโปรโมชั่นแคมเปญของแถมหลากหลายทักแชทแอดลิงก์ไลน์ใต้คลิปหรือว่าโทรมานะจ๊ะ ผัวคำยังไงไปน้ำกัน เอาพูดนะ อือหือ หวาน จะมีผู้ใดเมืองจบคลิปบ่นี่จ้ะเพราะว่า เรื่องกิโลนี่มันหลายมาก ใช้เวลาในการกินและยำโดนจ้ะ อืม หวาน อือหือ ท้องก็ห้องดีดี ปะโถ ใหญ่มาก เงือดไหลท้องแม่โคกคากโคกคากอยู่ ให้ได้กินเขาอยู่พี่น้อง นี่แหละ อาหารเช้าและอาหารเที่ยง อืม อืม ทำไงตาสด น้ำตาแตก ช่วงนี้มีแต่ตัวอวบๆจ้ะ อืม อืม ท้องไหม อือหือ อืม ทำไงหลายกะ คักขนาดอยู่ แซ่บแห้งจ้ะ อืม ฮะ ฟิลมันได้พี่น้อง อื้อหือ อืม อืม คำสุดท้ายนะจ๊ะ เพราะว่า อิ่มแล้ว ก็ซ้ำมาเมื่อแหละพี่น้อง อืม อืม หวาน คือหอยนางรมแล้วมันเฮ็ดให้เฮาน้ำลายแตกดีนะพี่น้อง ถ้าสดมันก็จะบ่คาวรสชาติมันก็จะแซ่บกินแล้วก็จะหวาน สดชื่นขึ้นนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะแกล้มกับเครื่องเคียง จัดจัดเข้าไปนำกันนะ โอ้โห ยกนิ้วให้เล่นน้ำลายแตกจวดจวดนะ สายจวดสายยกแก้ว ต้องจัดด้วยจ้ะแรงนี่นะพี่น้อง เอาก่อนที่จะจากกันไป ฝากไว้อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาว่า อยากดูแลสุขภาพและรูปร่างยังไง ดื่มกาแฟ บี เซเว่น กล่องนี้นะคะ ประจำทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะคะ พี่น้องจ๊ะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพ เป็นความดันเป็นเบาหวานปวดคอเข้าปวดหัวเข้า ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยสนิทตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นร่างกายอ่อนเพลียนะจ๊ะเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวผู้ใดที่กินของจุกจิบกินของมันของทอดของทะเล ของมันแบบวิลาพากินพวกกินทวงสินะพี่น้องจ๊ะเร่งระบบการเผาผลาญอิ่มนานอิ่มไวนะจ๊ะลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีแล้วก็มีกล่องสีแดงนี้เป็นกล่อง gift set นะพี่น้อง gift set นะคะ gift set กล่องแดง จะมีทั้งหมดห้ากล่องกล่องละสิบซองแถมกล่องมินิอีกห้า ห้าซองนะพี่น้องจ๊ะในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทผู้ใดสนใจ อยากจะลองฉีกช่องดื่มเพื่อสุขภาพและรูปร่างแบบอิหล่าทักแชทหรือโทรเข้ามาได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า